สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองนะคะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยคุณพ่อคุณแม่ มือนี่ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหก นะคะ อีกสองมือกับสิฮอดเลขรัฐบาลไทยแล้วคุณพ่อคุณแม่ เซียนซองยังว่าได้แนวทางจากพ่อเถียงนาเฮี้ยนจากบุญนำโชคอยู่นะคะ มือนี้ก็เลยพา เอฟ ซี นะคะมาตามแนวทางตัวเลขมาถามบุญนำโชคเบิ่งก่อนนะว่าเป็นจังใดนะคะสำหรับความฝันของพ่อเถียงนาเฮี้ยนในงวดนี้ หรือ อ่าโตดีโตเด็ดที่บุญนำโชคมักส่วนโตสิเป็นโตใดบ่ถามมือนี้ก็สิบ่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเลขใกล้ออกเขามาทุกมือทุกมือแล้วเนาะอ่ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่นะคะกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เซียนซองนำแน่นะคะไปะเดี๋ยวเซียนซองพาไปถามบุญนำโชคว่าเป็นจังใดเนาะไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ คุณบุญนำโชค
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ ช่วงนี้กา บ่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาบุญนำโชคนะครับก็ให้ทางเซียนซอง ดำเนินรายการให้
จ้า
ช่วงนี้บุญนำโชคกาไปยากอยู่นำอ่าคดีอันนี้อยู่
ยังล่ะ
ที่เขากำลังดังๆตอนนี้ละ
แล้วเธอไปเกี่ยวของยังกับเพิ่น
เป็นผู้เบิ่งข่าวหั่นเด้
ก็เลยบ่ว่างเฮ็ดหยังเลย
บ่ว่าง
โอ้
เที่ยวถ้าจับไอ้โทรศัพท์ขึ้นมาลูดเบิ่งข่าวอยู่เดี๋ยวนี้มีแต่ข่าวมวลๆ
ย เออ
ข่าวเป็นตาติดตามนะนะ
โอ้ย เธอก็ได้เนาะเฮือ
อืม
นี่ล่ะ
อันไหน
เธอน่ะไปติดตามตะเขา เอฟ ซี ก็ติดตามเธออยู่เด้เดี๋ยวนี้
อันไหนอ่ะ
ฉันจนได้มาตามให้มือนี่มันวันที่ยี่สิบเก้าแล้วเธอหูบ่
อืม
อีกสองมื้อเลขรัฐบาลไทยสิออกแล้ว เอฟ ซี บอกว่า ปานใดพ่อเถียงนาเฮี้ยนสิฝันว่าเพิ่นฝันไปไปถามบุญนำโชคให้แน่ว่าซั่นเด้
ฝันแล้วฝันแล้ว
ฝันมื้อนี้บ่
บ่ฝันแต่สองสามมือก่อน
บ่นึกว่าฝันมื้อนี้
เออฝันแต่สองสามมือก่อนแต่ความหมายน่ะ ยังบ่มีเวลา
โอ้
อ่าว่างมาแบบว่ามาเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง
เอ อเธอน่ะบ่มีเวลาเอง
แม่นแม่น
โอ้ยเงืดเด้
ยาก ช่วงนี้ยาก
ฉันก็เลยต้องฟ้าวมาเนี่ยถ้าบ่ถามมือนี่เนี่ยคือสิบ่ทันแล้วนะ เอฟ ซี สิบ่มีเวลาถ้าเพิ่นมักนำสิบ่เพิ่นสิได้ไปเสี่ยงฝัน จังซี่นะ
โอ้เอาเอานี่เดี๋ยวเสียงขึ้นนี่ล่ะ เออเดี๋ยวเสียงขึ้นนี่เลย
อ๋อ อ่าแล้วบัดนี้อ่ะอันนึงคือเรื่องของพ่อเถียงนาเฮี้ยน
อ่า
ก็บ่ธรรมดาเนาะเพราะว่างวดเมื่อกี้เลขเพิ่นเข้า
อ่า
สองแปดสองปอหั่น
เออ
เลขมันออกแปดหนึ่งสองแม่นบ่
เออ
ก็มีคนใดนำพ่ออยู่เพราะว่าเพิ่นเอาไปวิ่งสองกัน
โอ
แล้วก็ที่เด็ดอีกอันนึง
้ อะไรอ่ะ
ส่วนโตเธอนะมีไปงวดนี้
ส่วนโตนะ
แมน
ส่วนโตสิฝันมืออื่นนี่ล่ะคิดว่า
<laughs>
โอ้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นมืออื่นหมายถึงว่าคืนนี่ล่ะ
โอ้เธอยังบ่ได้
แม่นยังบ่ได้
อ๋อ เอาเอา
เพราะว่าส่วนมากสิฝันใส่คืนวันพระ เออ
ส่วนโตเธอน่ะ
แมน
อืมเอากระสันมือนี่ เอาของพ่อเถียงนาเฮี้ยนก่อนก็ได้
ครับ
อ่ะเอาบอกสู่คุณพ่อคุณแม่ฟังแนวว่าพ่อเพิ่นฝันว่าจั่งใดงวดนี้
เอานะครับสำหรับงวดนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่สำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลานี่สำหรับความฝันของพ่อก็มีซ้ำนี่ล่ะ
<laughs> ยังว่าเนี่ย
ยังไม่ได้เว้าอยู่บ่
โอ้คือ
เดี๋ยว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 
สิฝันหน่อย
ไออันนี้ก่อนทวนทวนเลขไอของพ่อก่อนงวดที่ผ่านมา
อ๋อ ว่าเป็น
อิหยังเกาะพ่อให้อิหยังเกาะสองปอที่
พ่อฝันได้สองปอ
เออแล้ว
ในความฝันน่ะ
แล้วมี เอฟ ซี เนาะเพิ่นมาบุญนำโชคเลขเลขเลขพี่บ้านน่ะมันเลขสี่หกดิแม่นบ่
แมนแมนเพราะว่าในความฝันพ่อนะคือพ่อไปจับพี่บ้า
อืม อืม อ่าอ่า
เนาะไปพานำทีมคนในหมู่บ้านเนี่ย ไปจับพี่บ้าไม่ยิ่ง
อ่า
เอฟ ซี ก็เลยตีพี่บ้านำเพิ่นมาคอมเมนต์นะนะหนูไปเห็นน่ะ
อ่า อืม
ปกติเลขพี่บ้านี่มันสี่หกสี่ห้าสี่หกดีบุญนำโชคว่าซั่นเด้
อ่า
โอ้ยพ่อเขาทั้งบนทั้งล่างงวดเมื่อกี้นะ
แมน
โอ้ย
แต่แต่โดยส่วนตัวพ่อนะครับจากที่บุญนำโชคถามพ่อได้หนึ่งสองสองหนึ่งอยู่
จ้า
เพราะว่าเพิ่นไปซื้อบ้านเลขที่บ้านเลขที่ที่ว่าเพิ่นจับพี่บ้าไปไว้นั่นน่ะ
อย่าว่าบ้านเลขที่สิบสองเด้อ
บ้านเลขที่สิบสอง
โอ้ยเฮาก็ลืมถามเนาะเธอก็ลืมถามพ่อเนาะ
นั่นละ นั่นละความหมายนะ
โอ้ ยเสียดายเด้เนาะ
อุตส่าห์สองป่อแล้วอ้าวสองป่ออีหยังเออสองป่อมันสองแปดอยู่แล้วมันบ่แต่พ่อดันไปอ่ามักบ้านเลขที่อ่าบ้านเลขที่ที่พ่อจับพี่บ้าไปไว้นั่นนะ
จ้า จ้า อื
เออ
มคักแน่เนาะ
นั่นละ
ถ้าเธอบอกอันบ้านเลขที่นำนี่ ถ้าสมมติเฮาได้ถามพ่อในมือนั้นเนาะแล้วมาบอกสู่เอฟ
อืม
ซี ฟังสิมีคนได้สามโตตรงอยู่ดิเธอ
แม่นอยู่
โอ้ยเสียดายคัก
ยังเกาะแปดหนึ่งสองพุ่นแล้ว
จ้าโอ
แปดสองหนึ่งแปดหนึ่ง้สองพุ่นแล้วอ่ะบ่เป็นหยังผ่านมาแล้วก็ผ่านไปคุณพ่อคุณแม่มาฟังความฝันนะครับของพ่อสำหรับมืออื่นมือฮื้อนี่เลขสิออกแล้วสำหรับงวดวันที่หนึ่งเนาะสำหรับงวดนี้นะครับจากที่บุญนำโชคถามมานะครับพ่อฝันอ่าจับตาจับหูจับปากจับดังฟังดีๆเพราะว่ามันมีความฝันจังสี่ของพ่อนี่เคยเคยเกิดขึ้นวังสามสี่หางวดที่ผ่านมา
อืม จ้า เคยฝันในลักษณะเดียวกันมาแล้ว
อ่าคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออ พ่อฝันมานะครับมีคนเอาเหรียญมาให้
จ้า
น่าจำได้บ่อ่าจำได้บ่หลายท่านหลายคนที่จำได้อยู่ว่าพ่อเคยฝันถึงเหรียญแล้วมันออกหยัง
จ้า
เออมีมีคนเอาเหรียญมาให้พ่อว่าสั่นอืมบัดนี้พ่อกระเบิ้งอ่ากระจับเบิ้งเลือกเบิ้งนะว่ามันเป็นเหรียญหยัง
อืม
มันก็เป็นเหรียญบาทเป็นเหรียญนั่นเหรียญนี่แต่พ่อไปสะดุดเหรียญเหรียญหนึ่ง
จ้า
อ่าคล้ายๆเหรียญบาทนะครับพ่อไปสะดุดตาเหรียญเหรียญหนึ่งคล้ายๆเหรียญบาทแต่พ่อบอกว่าพ่อแนมไปแล้วเนี่ยเหรียญนั่นนะ มันบ่แม่นรูปไอ้รูปในหลวงอะนะ
อ๋อ
อ่ะ มันบ่แม่นรูปในหลวงแล้วด้านหน้าด้านหลัง คือมันเป็นรูปอื่น
จ้าจ้า
อ่ะมันเป็นรูปคือจังพ่อเห็นว่าเป็นคือจังรูปไอ้มีดหมอรูปอีหยังจังซี่ละ
อืมคือจังเหรียญอาคมจังสิบ่
อ่าแต่แต่แต่เหรียญเป็นกลมๆดิ
จ้าจ้า
แต่หมายถึงไอ้ห้อยห้อยปั๊มเหรียญน่ะเป็นคือจังรูปมีดหมอเป็นอีหยังจังซี่น่ะ
คือมันเป็นเหรียญอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นเหรียญเงินบาทเงินเงินบาทเฮานี่มันบ่แม่นเหรียญเงินอ่า
อืม อ่า อ่า บาดนี้พ่อก็เลยอ่าเอาเอาความมาเบิ่งไกลๆนะคุณพ่อคุณแม่เอาความมาเบิ่งไกลๆบาดนี้มันมีตัวเลขอ่าแล้วตัวเลขนี่ปกติเหรียญนี่มันสิเป็นตัวเลขตัวเลขไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแต่อันนี้มันเป็นตัวเลขอาราบิก
อ่า
เออหลายท่านหลายคนก็สิงงตัวเลขอะอาราบิกคือหยังแม่นบ่ <laughs> ก็ก็เลขตัวเลขทั่วไปนี่แหละคุณพ่อคุณแม่เออ
มันบ่ได้งงดอกพ่อก็ได้มันหัวใจ
อะ เอา เอาถ้าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอันนี้นะเพิ่นฟังบ่รู้เรื่องก็คือตัวเลขทั่วไปนี่แหละเขียนอยู่เหรียญน่ะปั๊มใส่เหรียญไว้น่ะคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ จ้า
อิหยังก็ล่ะเอาจดไว้หรืออิหยังก็ล่ะเออ
อิหยังล่ะเธอ
เดี๋ยวเด้อ
ลืมบ่ได้ดิคิดพยายาม
เดี๋ยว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 
เออ
ไอไอไออันอันที่จดไว้อยู่ใส่เนี่ย
อยู่ในรถพู้นแหล้ว
บู๊ยืดไก่แต่นอกบัดนี้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อบุญน้ำโชคนะนึกก่อน
ตัวใดตัวใดเออ อ่ะ เอฟซี
โอ้
เงีย
พ่อบอกว่าบ่ศูนย์สามห้ากับศูนย์สามแปดนี่แหละ
อื
เออ
มพ่อกะบ่อ่ะว่าเห็นบ่จำบ่ค่อยได้นำอีหลีบ่
บ่ชัดเจน
อ๋
พ่อบอกว่าโตท้ายเนี่ยบ่ชัดเจนแต่มันอ่าตัวเลขน่ะมันเขียนน่ะศูนย์สามห้าเออหรือศูนย์สามแปดนี่แหละ
อ อื
เออ
มอุ้ยคืองามแท้บุญนำโชค
เออศูนย์สามห้ากับศูนย์สามแปดนี่แหละพ่อว่า
อุ้ยแต่อ่าลักษณะนี่ถ้าพ่อฝันเห็นเหรียญน้องงวดนั้นคือจังที่บุญนำโชคว่าน่าจะประมาณสี่หางวด
อืม สี่ห่างวัดที่แล้วล่ะ
ที่ที่แล้วที่พ่อฝันว่าได้หยิบเหรียญ
อ่า
มันมีศูนย์คุณพ่อคุณแม่
อ่าแมนแมนนี่คุณบอกคุณแม่
แล้วงวดนั้นถ้าถ้าหนูจำบ่ผิดนะ
อ่า
เลขออกห้าสามศูนย์บ่ถึงอีหยังเนี่ยที่มันออกสามศูนย์ช่วงนั้นน่ะ
แมนแมนแมน
อันละ
อืม
เอฟ ซี ถ้าผู้ใดที่ติดตามพ่อเป็นประจำสิฮู้อยู่แล้วล่ะเพิ่นสิเก็บสถิติอยู่
อ่า
จ้ะงวดนี้ก็ได้เหรียญอีก
นั่นล่ะ ได้เหรียญตะเกาคันฝันเห็นเหรียญนี่เลขศูนย์มาโหลดคุณบอกคุณแม่สำหรับพ่อนะ
จ้ะ อืมแถมในแถมในเหรียญนั้นยังมีเขียนเลขสามโตใส่อีก
เออ ใช่เป็นเลขเป็นเหรียญนะครับปกติมันจะเป็นเลขเลขไทยใช่ไหมพิมพ์พิมพ์ไว้นะแต่นี่มันเป็นตัวเลขธรรมดาเนี่ยเลขอาราบิก
จ้ะ จ้ะ
ศูนย์ยังก็ล่ะศูนย์สามห้าหรือศูนย์สามแปดนี่แหละพ่อว่านะ
จ้าโตโตสุดท้ายพ่อขับค่ายขับค่าบ่หากับแปด
อ่า มัน แมน
อ่า
มันบ่ชัด
จ้าจ้า
อืมเท่าที่คุยกันนะ
จ้า
พ่อว่าประมาณนี้ละลองเบิ่งเด้อว่าซั่น
อื ม
แต่ไปสะดุดนี่ละอันเหรียญนี่ละเอาเป็นนั้นก็เป็นรูปมีดหมอ
อืม
เพราะว่าเป็นรูปมีดหมอกับบาทนี่ละว่าสั่น นี่นี่ละประมาณนี้คล้ายๆนะครับขับไข่ขับข้านะ
อืม จ้าจ้าจ้า
อืมก็ลองเบิ้งนะครับมักศูนย์อ่าสามหาฮือศูนย์สามแปดกับ อันละให้คุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ้ง
จ้า
แต่ขั้นผู้ใดมักเมื่อยมักแลนพ่อบอกว่าศูนย์มาแท้ๆขั้นฝันเห็นศูนย์น่ะ
คันฝันเห็นเหรียญ
เออขั้นฝันเห็นเหรียญ <laughs> โอ้
<laughs> คันฝันเห็นศูนย์นี่เหรียญมาค่ะ
เออ
<laughs>
ห้อมสิสับสนแล้วล่ะบุญนำโชคก็ได้
โอ
อืม้ ให้แต่เซียนซองเฮ็ดไอ้คลิปไฮไลท์ก็ เจินลืมแล้วล่ะว่าสิเว้าจังไดเจินเขินกล้องมานี่แหม
โอ้ย บ่แม่นว่าเจ้าของหน้าดำเลยบ่อยากออกกล้องมาเนาะ
ยากแต่ดิช่วงนี้นะมื้อวานนี่ก็ บ่ว่าแต่มื้อวานล่ะจักมือมาแล้วนี่นั่งขัดไม้อยู่นี่นี่เอาให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งก่อนนี่นี่
พุ่นอะ
นั่งเอากระดาษทรายนี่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 คัดไม้คัดเถียงนาอยู่นี่เห็นบ่นี่ เจอเหลี่ยมม่องม่องนี่
ที่คัดนี่ บ่เป็นเธอ
เออ บ่นี่ล่ะขัดน้ำกันนี่ล่ะมีผู้มาเฮ็ดซอยอยู่
เออนั่งขัดเถียงนา
อืม เออ
ก็เลยยากแน่จักหน่อย
เอากระดาษทรายขัดขัดขัดยันเสียนมันต่ำขาต่ำ ก้นต่ำดากสันดิ
จ้ะ
นั่นล่ะ
อ่ะ แนวทางของพ่อเถียงนาเฮี้ยนกะได้ฟังกันไปแล้วส่วนของบุญนำโชคนี่ส่วนโตบุญนำโชค เอฟ ซี กะทาคือว่า
อืม
บุญนำโชคบอกว่ามื้อแลงจังสิฝันให้ว่าซั่น จังสิฝัน
เออ บ่แม่นหยังบ่แม่นบ่แม่นความหมายอันนี้
เพราะว่า
ถ้ามันชัดเจนน่ะสิเว้าให้ฟังอยู่
จ้ะ
แต่ถ้ามันบ่ชัดเจนเนี่ยบุญนำโชคบ่อยากเว้าให้ฟังดอก
อ่า
เออ
อ่าเดี๋ยวก็
คล้ายๆงวดเบิ่งนึง
กะถาเบิ่งก่อนเนาะว่าสิเป็นจังใดแล้วก็อีก
อืมอืม อืม
แนวทางหนึ่ง
อืม
คือมิดแถวว่าสั่นงวดนี่
ใครอ่ะ
เซียบีเป็นจังใดเซียบีเธอได้คุยบ่
โอ้ของเสี่ยบี ของเสี่ยบีบ่แน่ของเสี่ยบีบ่แน่เด้อเดี๋ยวเพิ่นบอกเบิ่งก่อน
จ้ะ
บ่แน่เพิ่นอาจสิขอพัก
อื
นะครับเพราะว่าอ่า
ม
เพิ่นบ่เคยเป็น พลาดมาจากงวดแล้วนี่สาม
อืม สามงวด
เออเพิ่นบ่เคยเป็นจังซั่นคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็เลยย่านเว้าออกมาแล้วบอกออกมาแล้ว อ่าย่านไปเล่นตามเพิ่น
จ้ะ
อืมบางบางคนก็สิว่า บ่เป็นหยังดอกไอ้บอกเพิ่นบอกมาโลดแค่เบิ่งเป็นแนวทาง
จ้ะ
แม่นคนคิดแบบนี้ก็มีแต่คนคิดที่สิตามเสี่ยบีก็มี
จ้ะ
นะครับก็เลย ที่คุยกันในไลน์เทื่อสุดท้ายนะก็เลยเพิ่นเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวดูก่อนนะงวดนี้อ่าพี่อาจจะไม่ได้ให้นะ
จ้ะ
เออความหมายนะ
ก็ต้องติดตามไปจนฮอดพุละมือหวยออกพุละคุณพ่อคุณแม่
อืม อืม
เพื่อถ้าเพิ่นเปลี่ยนใจนะคะถ้าเพิ่นได้ที่เด็ดมาช่วงมือหวยออกนะคะก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆเนาะ
อืม แม่น อืม
อ่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็
อืม
สิ้นสุดการรอคอยก็เว้าได้นะคะกะสรุปความฝันของพ่อเถียงนาเนาะเอาสั้นๆกระชับกระชับก็คือพ่อฝันเราได้เหรียญนะคะงวดนี้นะคะ
ครับ อืม
แล้วเหรียญนี่ เป็นคือจังเหรียญบาทอยู่แต่ว่าบ่แม่นเหรียญบาท
อ้าวงงบ่
เป็นกลมๆนะคะ คือจังอ่าคือจังเหรียญของเงินบานเฮานี่ล่ะ
อ่า อ่า
แต่ว่าในนั้นน่ะบ่บ่มีรูป พระ
ในหลวง
อ่าจ้ะ
อ่า
บ่มีรูปในหลวงนะคะ
มันเป็นเป็นรูปมีดหมอกับรูปบาทนี่ละบาทพระอหย่างนี่ละพ่อว่านะ
จ้า แล้วก็มีตัวเลขนะคะ เขียนอยู่ในเหรียญนะคะ พ่อจำได้ว่าน่าจะเป็นศูนย์สามห้าหรือศูนย์สามแปดนะคะโตไทยพ่อบอค่อยแน่ใจ
อืม
อาจจะเป็นห้าหรือเป็นแปดนะคะกะตามนี้เลยนะคะสำหรับไผมักเมื่อยมักแลน
อืม อืม
พ่อบอกว่าถ้าพ่อฝันเห็นเหรียญศูนย์มาคักๆจ้ะอ่ะกะชัดเจนนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณบุญนำโชคนะคะมือนี้นะคะที่ได้
มาแท้ๆครับผมครับ
<laughs> ให้สัมภาษณ์นะคะที่เฉียดเวลาอันมีค่าของคุณบุญนำโชคนะคะมา
ครับ ครับ
เว้าความฝันของพ่อเถียงนาเฮี้ยนให้ เอฟ ซี ได้ฟังกัน
ครับผม
เนาะอ่ะคลิปนี้นะคะเจนซองและก็บุญนำโชคก็ไม่มีอะไรแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครับ
ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แนวทางหน้าจะเป็นแนวทางของใครนะคะจังใดก็ฝากติดตามไว้เนาะคลิปนี้เฮาสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
คร
ขอบัคุณค่ะ
บ ขอบคุณเทียนซองครับ
ขอบคุณค่ะคุณนำโชค